วันนี้นะคะก็จะเป็นข่าวนี้เนาะ จากสำนักข่าว 20 Minuten เดี๋ยวเรามาดูกันเลย Putin ist wütend und sperrt seine Berater ein. ปูตินก็เป็นนายกรัฐมนตรีของคนหนึ่งนะคะ ของรัสเซียเนาะ Putin ist wütend. Wütend ตรงนี้นะคะ ก็เป็นคำ adjective เนาะ ที่แปลว่าโกรธโมโห ที่กำลังโกรธ ที่กำลังโมโหอยู่ Putin ist wütend. ปูตินเนี่ยกำลังโกรธกำลังโมโหเลยนะคะ Und sperrt seine Berater ein. คำกริยานี้นะคะ มาจาก einsperren Einsperren แปลว่าจำคุกคุมขังนะคะ เรามาดูคำศัพท์ของ einsperren กันดีกว่านะคะ ด้านล่างเลยนะคะ มันก็จะมีอยู่ 3 ความหมายด้วยกันนะคะ ความหมายที่ 1 ของ einsperren ก็คือ in etwas sperren ก็คือขัง กักขัง หรือคุมขัง ขัง กักขัง บางคนหรือบางสิ่งบางอย่างในอาคาร ในห้อง ในกรงก็ได้นะคะ อย่างเช่นตัวอย่างเลย Wer hat die Katze in die oder in der Garage eingesperrt? ใครขังแมวไว้ในโรงรถหรอ ตัวอย่างที่ 2 นะคะ ความหมายที่ 2 ของคำว่า einsperren แปลว่า ขังคุกนะคะ หรือจำคุก นำตัวเข้าคุก Ins Gefängnis bringen. Einsperren นะคะ ก็แปลว่า นำตัวเข้าคุก จำคุกนะคะ หรือขังคุก Ins Gefängnis bringen. และความหมายที่ 3 ของคำว่า einsperren แปลว่า ปิดกั้นนะคะ หรือจำกัด ตัวอย่างนะคะ Gedanken kann man nicht einsperren. Gedanken แปลว่าความคิดนะคะ Kann man nicht einsperren. มนุษย์นะคะ ก็ไม่สามารถที่จะปิดกั้นหรือกักขังความคิดได้นะ สรุปคำว่า einsperren นะคะ ก็มี 3 ความหมายด้วยกัน อันที่ 1 แปลว่าขัง กักขัง คุมขัง อันที่ 2 นะคะ เอาเข้าคุก นำเข้าคุก จำคุก และที่อันที่ 3 นะคะ ปิดกั้น ในประโยคนี้นะคะ Putin sperrt seine Berater ein. ปูตินนะคะ ก็ได้นำตัว seine Berater เข้าคุกนะคะ หรือว่านำตัวไปขังคุก นำตัวใคร นำตัว seine Berater ก็คือที่ปรึกษาของเขานะคะ เข้าคุกเลย ต่อไปนะคะ Kreml-Chef Wladimir Putin ist offenbar unzufrieden mit dem Verlauf der russischen Invasion in der Ukraine. ตรงนี้นะคะ Kreml-Chef วลาดิเมียร์ ปูตินก็เป็นนายกรัฐมนตรีใช่ไหมคะ ที่ชื่อว่าปูตินเนี่ยแห่งเมืองเครมลินนะคะ ist offenbar offenbar ตรงนี้นะคะ มันเป็นคำ adjective มันแปลว่าชัดเจนเลย เห็นได้ชัดเลย ก็มาจากคำว่า offen ที่แปลว่าเปิด เปิดเผยนะคะ บวกคำว่า bar ลงไปก็จะกลายเป็นคำ adjective offenbar แปลว่าที่สามารถเห็นได้ชัด หรือชัดเจนมากๆเลยนะคะ ist offenbar ที่เห็นได้ชัดเลยว่า หรือชัดเจนมากๆว่า unzufrieden mit dem Verlauf der russischen Invasion in der Ukraine. Unzufrieden mit แปลว่า ไม่พอใจกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ Unzufrieden mit แปลว่าไม่พอใจกับบางสิ่งบางอย่าง ดังนั้นนะคะปูตินเนี่ยก็ ist unzufrieden mit dem Verlauf dem Verlauf ตรงนี้นะคะ แปลว่าความคืบหน้านะคะ หรือ progress ในภาษาอังกฤษมันก็คือ progress ที่แปลว่าความคืบหน้านะคะหรือกระบวนการ der russischen Invasion คำศัพท์นะคะ die Invasion die Invasion แปลว่าการรุกรานหรือการบุกรุก ดังนั้นนะคะ mit dem Verlauf der russischen Invasion ก็จะแปลได้ว่าของกระบวนการหรือความคืบหน้าของความคืบหน้านะคะของการบุกรุกของรัสเซีย in der Ukraine ในประเทศยูเครนเนาะ in der Ukraine เนื่องมาจากว่าประเทศยูเครนนะคะ มันเป็นคำนำหน้านามเพศหญิงนะคะ die Ukraine พอหลัง in ใช่ไหมคะ กับคำกริยาที่แบบอยู่กับที่อยู่นิ่งๆ เพราะฉะนั้นหลัง in ก็เลยเป็น dative ก็เลยกลายเป็น in der Ukraine ในประเทศยูเครน Mehrere Generäle wurden unter Hausarrest gestellt. ตรงนี้นะคะ mehrere Generäle ก็เป็นพวกนายพลหลาย ๆ คนนะคะ หรือคนที่แบบตำแหน่งสูง ๆ ไม่ว่าจะเป็นทางทหารหรือว่าจะเป็นทางตำรวจอันนี้ไม่แน่ใจนะคะ mehrere Generäle แปลว่านายพลหลาย ๆ คนนะคะ หรือผู้ที่มีอำนาจสูง ๆ หลาย ๆ คนเนี่ย wurden gestellt ก็ถูกเอาไปวาง ถูกเอาไปตั้งนะคะ unter Hausarrest คำนามอันนี้นะคะ Hausarrest แปลว่า การลงโทษนะคะ ที่ถูกกักบริเวณภายในบ้าน หรือเป็นการถูกกักบริเวณภายในบ้านเนาะ มันเป็นคำนามเพศชายนะคะ Der Hausarrest Der Hausarrest แปลว่าบทลงโทษที่ถูกกักบริเวณภายในบ้านนะคะ ดังนั้นในประโยคนี้ Mehrere Generäle wurden unter Hausarrest gestellt. นายพลหลายๆคนนะคะ ก็ถูกกักบริเวณอยู่ภายในบ้าน